ทศชาชาดกเรื่องเนมิราชผู้ยิ่งด้วยอธิษฐานบารมีตอนที่สิบสามจากตอนที่แล้วเราเทวดาที่ประชุมกันในเทวสภาต่างสงสัยกันว่า ทำไมมาตาลีเทพบุตรจึงช้านักเทา้ากสกะจจึงต้องใช้ทิพยาเนตรตรวจดูถึงรู้ว่ามาตาลีเทพสารถีกําลังนําพระเจ้าในมิราชเสด็จเที่ยวชมอยู่ในนรกเทา้ากสกะจจึงทรงบัญชาเทพบุตรองค์หนึ่งให้รีบไปทูลเชิญเท้าวเธอเสด็จมา สิ้นเสียงทูลราธนาของเทพประบุตรองค์นั้นมาตลีเทพสารถีก็ขับเวชยันตรถบ่ายหน้ามุ่งตรงต่อเทวโลกทันทีพระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นวิมานแก้วมณีของเทพธิดาวารุณีประดับประดาอย่างโอรานพลั่งพร้อมทั้งอุทยานและสักโปกกรณี จึงตรัสถามถึงกุศลกรรมของนางเทพธิดามาตลีเทพสารถีจึงกราบทูลว่าในครั้งที่เธอเป็นมนุษย์ได้เกิดเป็นลูกของนางทาตททำงานรับใช้อยู่ในบ้านของพราหมณ์ได้ช่วยจัดแจงถวายพระตาหารแด่พระพิสุสงฆ์จำนวนแปดรูปกลับได้ถวายวัตถุทานของตน ที่มีอยู่เล็กน้อยจึงทำให้นางได้มาบันเทิงอยู่ณวิมานที่รุ่งเรืองแห่งนี้ถัดจากนั้นพระเจ้าเนมิราชได้ทอดพระเนตรวิมานทองเจ็ดหลังของเทพพบุตรผู้มีฤทธิ์มากมีหมู่เทพอับษรฟ้อนรำขับกล่อมอยู่โดยรอบทรงได้ทราบจากมาตาลีว่า เขาได้เป็นมหาทานบดีในสมัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ชักชวนมหาชนให้ร่วมกันสร้างวิหารเจ็ดหลังถวายคณะสงฆ์ต่อจากนั้นก็มาถึงวิมานแก้วสูง25โยชน์เสาของวิมานหลายร้อยต้นล้วนเป็นแก้วเจ็ดประการ ยอดเสาทุกต้นประดับด้วยกระดิ่งที่ห้อยระยะมีธงทองธงเงินโบกพริ้วปลิวสวยัยมีเหล่าเทพอ,บอับษรผู้ฉลาดฟ้อนรำมากมายพระเจ้าในมิราชก็จึงได้ตรัสถามถึงกุศลกรรมของเหล่านางเทพอับษรว่าเป็นเช่นไร มาตลีเทพสารถีได้ทูลเล่ากุศล,ลกรรมของนางเทพอับศรเหล่านั้นว่าข้าแต่พระจอมประชาเมื่อครั้งที่นางเทพอับศรเหล่านี้บังเกิดเป็นมนุษย์พวกนางได้เกิดในสมัยของพระกสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เป็นอุบาสิกาอยู่ในกรุงพาราณสีเป็นผู้มีศีล ยินดีในการบำรุงพิสู่สงส์ด้วยปัจจัยสี่พวกนางมีจิตเลื่อมใสในพรัะตนตไตรเป็นปกติตั้งมั่นอยู่ในสัจจะไม่ประมาทในการรักษาอุโบสทศีนเป็นผู้สำรวมงดเว้นจากบาปยินดีในการบริจาคทานและจากมนุษย์โลกแล้ว จึงมาบันเทิงอยู่ณวิมานอันน่ารื่นรมนี้จากนั้นมาตลีก็ได้ขับเทวรถมาถึงวิมานแก้วมณีต่อมาซึ่งเป็นวิมานที่ประดิษฐานอยู่บนภูมิภาคอันราบเรียบหน้ารื่นลมซึ่งผลบุญได้จัดสรรอุทยานพันไม้ดอกและสะโบกขรณี เอาไว้เป็นส่วนส่วนอย่างลงตัวเปล่งรัศมีสว่างสวัยเหมือนภูเขาแก้วมณีที่อยู่ในวงล้อมแห่งเขาแก้วไยทูลปรากฏเหล่าเทพพบุตรที่มีรูปร่างงดงามสมส่วนมีรัศมีกายสว่างสวัยกว่าเทพบุตรเหล่าอื่นที่ทรงเห็นมาณทิพยสถานแห่งนี้ ก็ละลานไปด้วยการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีอันเป็นทิพย์ที่มีความไพเราะสนองเป็นที่น่าสนุกสนานคลื้นเคลงพระเจ้าในมิราชได้ทอดพระเนตรเห็นดังนั้นก็ทรงเกิดปีติปราโมทยิ่งนักเพราะเสียงทิพย์เหล่านี้พระองค์ไม่เคยสดับที่ไหนมาก่อนเลย จึงได้ตรัสถามมาตลีเทพสารถีว่าท่านมาตลีก็เทพประบุเหล่านี้ล่ะครั้งเป็นมนุษย์พวกเขาได้ทำบุญอันใดไว้จึงได้มาเสเวยทิพยสมบัติร่วมกันเช่นนี้มาตลีเทพสารถีจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระจอมประชาในอดีตชาติ เทพบุตรเหล่านี้ก็เป็นมนุษย์เป็นอุบาสกผู้มีศีลได้สร้างอารามบ่อน้ำสะน้ำและสะพานได้ปฏิบัติบำรุงพระอรหันต์โดยเคารพคือได้ถวายจีวรอ,อาหารบิณฑบาตคีลานปัจจัยและเสนาสนะเป็นผู้ซื่อสัตว์ มีใจเลื่อมใสในพระรัตนตรยัยทั้งได้รักษาโอโบสถศีลทุกวันพระประจำปักเป็นผู้สำรวมในศีลงดเว้นจากบาปและยินดีในการบริจาคทานละจากร่างมนุษย์แล้วจึงได้มาเป็นสหายแห่งเทวดาดังที่ปรากฏอยู่ในสายพระเนตรในขณะนี้ เวทยันตรศนำเสด็จพระเจ้าเนมิราชมาถึงวิมานหลังต่อมาเป็นวิมานแก้วผลึกที่ประดับด้วยยอดมากมายดารดาษด้วยป่าไม้ทิพย์ที่ปกคลุมด้วยบุปชาตินานา,นาชนิดแวดล้อมด้วยสระน้ำที่มีน้ำใสสะอาด จเจ้ยแจ้วไปด้วยเสียงทิพของหมู่วิหกนานา,นาพันธมีหมู่นางเทพอับสรแวดลอ้อมได้ทรงทราบจากมาตลีเทพสารถีว่าเทพพรุบผู้เป็นเจ้าของวิมานนั้นในครั้งเป็นมนุษย์ได้เกิดเป็นครือหบดีในมิถิลานครเป็นทานบดีใหญ่ ได้สร้างอารามบ่อน้ำสระน้ำและทำรรสะพานได้ปรนิบัติพระอรหันต์โดยได้ถวายจีวรอ,อาหารบิณฑบาตกิฬานเพศัตและเสนาสนะมีใจซื่อตรงเลื่อมใสในพระรัตนตรยัยเป็นผู้รักษาอุโบสถศีลทุกวันพระประจำปัก ถึงพร้อมด้วยศีลงดเว้นจากบาปอากุศลและยินดีในการบริจาคทานละร่างมนุษย์นั้นแล้วก็ได้มาบันเทิงณนะวิมานแห่งนี้พระเจ้าในมิราชทรงมีความอิ่มเอมเบิกบานพระหฤทัยอย่างยิ่งชื่นชมวิมานต่างๆมิรู้เบื่อ ทุกวิมานล้วนนำมาซึ่งความหันษาพระหฤทัยเป็นอย่างยิ่งเมื่อเทวรสมาถึงวิมานทองอีกหลังหนึ่งที่ดาดดื่นไปได้วยดอกไม้ทิพย์มากยิ่งกว่าวิมานก่อนๆสมบูรณ์ด้วยสุธาโพธอันเป็นทิพย์ตระการตาไปด้วยหมู่นางเทพอ,อักษรที่ฟ้อนรำขับกล่อม ผล,ลไม้ที่เปล่าก็ออกผลให้เจ้าของวิมานหวานชื่นทั้งดกดืนอยู่เต็มต้นตลอดการไม่เปลี่ยนแปลงพระเจ้าเนมิราชก็ได้ตรัสถามถึงเหตุเกิดแห่งสมบัติในวิมานนี้อีกว่าโอ้ท่านมาตลีก็วิมานหลังนี้ล่ะทำไมจึงเป็นทองอารามตา เทพบุตรเจ้าของวิมานทำบุญพิเศษอะไรมาเล่าจึงได้มาเสวยทิพยสมบัติที่ประนีตถึงเพียงนี้มาตลีก็ได้กราบทูลแด่พระองค์ว่าข้าแต่พระจอมประชากุศลกรรมของเจ้าของวิมานหลังนี้ก็คล้ายกับวิมานหลังก่อน คือเทพบุตรผู้เป็นเจ้าของนั้นในอดีตได้เป็นครือหบดีประจำอยู่ณกรุงมิถิลาได้สร้างบ่อนา้ำอารามสระน้ำและสะพานปฏิบัติบำรุงพระอรหันต์โดยเคารพอีกทั้งได้ถวายจีวรอ,อาหารบินทบาทคิลานปัจจัย และเสนาสนะด้วยทั้งใจที่เปี่ยมไปด้วยความเลื่อมใสรวมถึงได้รักษาอุโบสถศีลในวันพระประจําปักของทุกๆปักอีกด้วยแต่เขาทำอย่างประนีตทำด้วยใจที่ประนีตกวา่าจึงได้มาเป็นเจ้าของวิมานอันเลอค่าหลังนี้พระเจ้าค่ะพระเจ้าในมิราช ทรงมีพระหฤทุยไทยที่แสนจะเบิกบานประทับบนทิพยานที่โลดแล่นดังใจปรารถนาได้เสด็จมาถึงวิมานทองที่มีรัศมีฉาบทาเหมือนดวงอาทิตย์อ่อนๆที่กำลังจะโผล่พ้นขอบฟ้าในยามเช้าตรู่งดงามตระการด้วยสมบัติอันเป็นทิพย์ที่มากมายสุดจะประมาณค่าได้ มาตลีเทพบุตรได้กราบทูลประกอบการนำชมว่าข้าแต่พระจอมประชาเทพพบุตรเจ้าของวิมานนี้ในอดีตได้เป็นครืหบ,บดีในกรุงสาวัตถีท่านได้ถวายข้าวปลาอาหารแด่พิสูสง์ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลกอยู่เป็นประจำ ได้บริจาคเงินเพื่อสร้างที่พักสงฆ์ถวายจีวรขีลานปัจจัยและเสนาสนะแดพ่พิสุสงฆ์ผู้เป็นอาคันตุกะที่ได้เดินทางมาพักแรมณอารามที่ตัวเองได้สร้างไว้ส่วนในวันพระของทุกปักก็ได้รักษาอุโบสถศีลกระทั่งสิ้นอายุไข ละจากโลกมนุษย์แล้วจึงมาบันเทิงอยู่ในวิมานหลังนี้พระเจ้าค่ะพระเจ้าในมิราชได้สดับคำถวายรายงานก็ทรงเบิกบานพระหรฤทัยอัศจรรย์ในผลบุญที่ได้ทรงเห็นแต่เหตุการณ์เบื้องหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป